Mission to the Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เคยไหมครับเวลา work from home อยู่เนี่ยนะฮะ แล้วก็งานเพียบเลยนะฮะ แบบว่าเปิดคอมเตรียมจะทำงานเนี่ยโอ้โหงานเพียบเลยนะฮะ จู่ๆเนี่ยก็เหลือบไปเห็น กองหนังสือรกๆนะครับ หรือว่าปากกาที่มันแบบกระจัดกระจายอยู่ นะฮะ หรือว่าของต่างๆสายชาร์จโทรศัพท์ที่มันกองอยู่ นะฮะ ไอ้หนังสือเนี่ยมันก็อยู่ตรงนั้นมันของมันมาตั้งนานแล้วล่ะนะฮะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาลกวันนี้นะลกมา เป็นเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมวันนี้มันถึงดึงดูดสายตาเหลือเกิน แถมยังทำให้รู้สึกขัดใจมากเลยถ้าไม่ไปจัดการมันซะเดี๋ยวนี้ นะฮะ พอ ไปจัดหนังสือนิดนึงอ้าว ผ้าห่มยังไม่ได้พับ เอ๊ะ เราไม่ได้ถูบ้านมาหลายวันแล้วห้องน้ำก็ยังไม่ได้ขัด นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย เราเริ่มลงมือทำงานบ้านนะฮะ เยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าไอ้งานที่เปิดคอมจะทำตอนแรกเนี่ย ยังไม่ได้แม้แต่จะเริ่มนะฮะ ถ้าใครเคยมีอาการแบบนี้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับหลายคนอาจจะคิดว่ามันคือการผัดวันประกันพรุ่งหรือเปล่านะฮะ ซึ่งจริงๆถ้าเรานิยามแบบตรงๆโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเยอะก็อาจจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ นะครับ แต่ว่าอาการที่เราเรียกว่าถ่วงเวลาก่อนเริ่มงานสักเล็กน้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกติมากนะครับ คนที่เลือกที่จะถ่วงเวลาหรือว่า ผัดวันประกันพรุ่งแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจหรือจะจัด priority ไม่เป็น อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ เพราะหลายครั้งเนี่ย มันเกิดอาการแบบนี้เนี่ยกับงานที่เป็นงานที่เรารู้สึกว่า มันเป็นงานใหญ่และมีความท้าทาย และรู้สึกว่าการทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเนี่ยมันช่างยากเขาดูไกลเหลือเกิน แต่เราต้องการอะไรที่สำเร็จเดี๋ยวนี้เลยเพื่อให้เรามีความมั่นใจในการจะทำงานใหญ่ การจัดบ้านเนี่ยนะฮะเป็นความรู้สึกทดแทนอันนี้แหละความรู้สึกที่จะจัดแจงอะไรให้มันเสร็จสักอย่างหนึ่ง พอเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึก สบายใจขึ้นมาว่า มันมีเรื่องเสร็จแล้วแฮะแต่แน่นอนว่า ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วก็จะไปนอนได้เลยเนี่ยนะครับ แต่พอเราทำอะไรเสร็จบางอย่างปุ๊บเนี่ยมันเริ่มสะสมความมั่นใจเราเรียกว่า small win ก็ได้นะ แล้วหลายครั้งเนี่ยนะครับการทำแบบนี้เนี่ย มันช่วยให้เราทำงานใหญ่สำเร็จด้วยนะ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ สำหรับคนที่เป็น perfectionist เนี่ยนะต้องทำอะไรให้สมบูรณ์แบบไปหมดเนี่ยก็มักจะมีอาการแบบนี้ตอนคิดงานอะไรสักอย่างเหมือนกัน ด้วยความที่เป็นคนช่างคิด แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันดีพอหรือยังอยากทำงานนั้นให้มันออกมาดีที่สุดเนี่ย ก็มักใช้เวลากับงานนั้นนานขึ้น ขอใช้ เวลาในการคิดงานออกมาที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับแต่กระบวนการในการที่จะประวิงเวลาไปเนี่ย ก็คือกระบวนการในการจัดบ้านนี่แหละฮะ นะครับแล้วค่อยไปเริ่มงานจริงพอเริ่มงานจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็น วินาทีสุดท้ายนะที่เขาเรียกว่า one night miracle นะฮะก็คือแบบว่า ปั่นกันสุดฤทธิ์เนี่ยนะฮะไอกระบวนการประวิงเวลาเนี่ยจริงๆมันคือการประวิงเวลาเพื่อเรารู้สึกว่าเราได้ใช้เวลาเยอะแล้วนะในการคิดเรื่องนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้การผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะมาต้องรู้สึกผิดอะไรกับตัวเองเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็การยืดเวลาทำงานแบบนี้ออกไปเนี่ยจริงๆก็มีข้อดีเหมือนกัน มันมีงานวิจัยของนักจิตวิทยา ไดแอน ไทส์กับรอย เบิร์นมาสเตอร์เนี่ยนะฮะได้ทำการทดสอบ กับนักศึกษามหาวิทยาลัย พบว่าคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งแบบนี้นะฮะก็คือเนี่ยทำงานลุกมาจัดบ้านอะไรเงี้ยนะฮะจะมีความเครียดและความเจ็บป่วยน้อยกว่า เพราะระหว่างทำงานเครียดๆเนี่ย ระหว่างเครียดเรื่องงานเนี่ยไอ้นี่มันคือการพักผ่อนแบบนึง หลายคนถึงบอกว่าการล้างจานดีต่อสุขภาพจิตนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับมันเป็น mechanic ในการคลายความกังวลไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ซึ่งหากเป็นการผัดวันประกันพรุ่งแบบระดับเล็กน้อยเนี่ยนะฮะแบบนี้คือคุณจัดบ้านก่อนใช้เวลาสักชั่วโมงหนึ่งอะเต็มที่นะฮะคือคงไม่มีใครจัดบ้านทั้งวันแล้วก็เริ่มไม่ทำงานใช่ไหม แบบนี้จัดชั่วโมงหนึ่งมันไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามันเยอะมากจนกินเวลาทำงานไปหมดเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนนะฮะประสิทธิภาพไม่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การจัดบ้านเป็นเรื่องที่น่าสนใจในแง่มุมที่ว่าเราใช้มันเป็น ผมใช้คำว่าเป็น coping mechanism อย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมัน control ได้มนุษย์เราเนี่ยโหยหาการควบคุมนะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ การจัดบ้านเป็นหนึ่งในอันนี้พอเราเห็นบ้านเรามันเรียบร้อยเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันดูควบคุมได้เนี่ย เราก็จะมีกำลังใจในการเริ่มทำอย่างอื่นต่อไปมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ากะแล้วว่างานเนี่ยยังพอมีเวลาเหลือทำเนี่ยลุกขึ้นมากวาดบ้านหรือว่าจัดตู้หนังสือตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว